สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เชเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube เชเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชะตาการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ กับช่อง YouTube เชเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ผู้คลั่งไคล้ในหลักวิชาโหราศาสตร์ นะครับชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นในดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ภาพรวมในดวงชะตาผมต้องบอกว่าเป็นไปในทางที่ดีนะเป็นไปในทางที่ดีนั่นหมายถึงว่า ดาวศุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีก็ยังทำมุมนะครับนะที่ดีต่อดวงชะตานะครับ นะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเล็งไปที่เรือนการงานนะครับนะดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวก็โคจรโดดเด่น ดาวการเงินก็โคจรโดดเด่น ฉะนั้นคันลองต่างๆในวิถีความเป็นไปในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีตุลเจาะลึกกันไปในเรื่องของเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นการเงินการทองของคุณจะขยับตัวไปในทางที่ดีนั่นหมายถึงว่านะครับมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนได้เงินก้อนใหญ่หรือมีโอกาสได้เงินอะไรบางอย่างเข้ามานะครับหรือว่าท่านใดรอเงินอะไรบางอย่างอยู่นะครับมีโอกาสได้มาเข้ามาในมือ การเดินไปนะครับในเรื่องของเงินนั้น ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์โซเชียล นะหรือทำธุรกิจกิจการส่วนตัวนั้นไปไปในทางที่ดี นะครับในเรื่องของเงินต้องบอกว่าไปในทางที่ดีฉะนั้นเอาช่วงนี้เป็นจังหวะช่วงนี้ไปก่อไปสร้างงานนะครับสร้างเงินนะครับให้เกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวการเงินนะครับโคจรโดดเด่นนะก็จริงแต่มีดาวบาปเคราะห์นั้นทำมุมจตุโกณถึง นะครับชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีรายจ่ายได้มากับต้องจับจ่ายออกไป นะครับอาจจะมีรายจ่ายไปลักษณะของในดวงชะตาเนี่ยมันแปลได้สองทางว่า คุณอาจจะได้เงินจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับหรือท่านใดที่ทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามนั้นการเงินการทองคุณจะไปในทางที่ดี นะบางท่านนั้นนะครับดวงมันยังไปอย่างหนึ่งว่าถ้ามีเพศตรงข้ามเข้ามาสัมพันธ์กับคุณจะมีผลประโยชน์ทางการเงินข้องเกี่ยวเข้ามา หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับคุณจะเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือมีกิจกรรมให้คุณต้องเสียเงินออกไปเพื่อ สังคมนะครับ นะอาจจะเสียเงินไป ทำกิจกรรมสังคมอะไรบางอย่างก็ได้นะครับนะในดวงชะตามี มีความผันผวนบ้างเรื่องของเงินนั่นหมายถึงว่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยออกไปแบบค่อนข้างที่จะเข้าซ้ายออกขวา นะครับในชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของ ดวงเนี่ยช่วงนี้คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้ลาภผลผลประโยชน์ นะมันยังหมายถึงว่าคุณจะไปมีเหตุการณ์ให้ได้ไปในที่เก่าๆสถานที่เก่าๆนะช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้คุณติดบ้าน นะครับติดต่อครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเข้าไปนะครับหรือมีเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องคนในครอบครัวให้คุณต้องเอาใจไปผูกพัน มากเป็นพิเศษ ท่านใดที่ทำงานติดต่อเจรจาคอนเน็กนะครับต่างๆนะครับยังมีมุมที่จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวประจำตัวเนี่ยไปร่วมกับดาวลาภะนะครับนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสเกิดโชคในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับหรือว่ามีผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณผลประโยชน์ในเชิงของงานเชิงเงินหรือผลประโยชน์บางอย่างในการได้รับการช่วยเหลือจากเครือข่าย connection นะครับนะช่วงนี้อาจจะได้ลาภปากด้วยนะครับในดวงชะตา คุณอาจจะไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือมีเรื่องมีข่าวข่าวอะไรบางอย่างให้คุณต้องเข้าไป จัดการเกี่ยวกับเอกสารแบบนี้ก็ได้นะครับมีเรื่องจัดการเกี่ยวกับเอกสาร นะครับดาวแห่ง การติดต่อเจรจาร่วมร่วมกับดาวเจ้าเรือนแห่งการติดต่อฉะนั้นแล้วเนี่ยลาภผลจากการติดต่อลาภผลจากการประสานงานนะครับต่างๆนะครับจะเข้ามาสู่ตัวคุณการติดต่องานดีลงานต่างๆมีความสำเร็จ นะจะไปดวงบอกว่าจะมีเพื่อน นะครับนะเดินทางมาหาหรือติดต่อเข้ามาหานะครับ ในดวงบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ อาจจะได้ไปนอนที่อื่นชั่วคราวนะครับที่ไม่ใช่ที่ประจำคุณนะครับ ท่านใดรอการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานนะครับก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับในดวงชะตาคุณจะมีความสำเร็จบางอย่างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะครับด้วยในดวงนะนะครับ ในดวงยังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ย ดวงบอกว่า เลขบ้านเลขรถนะครับเลขอายุแม่นะครับรวมทั้งตัวเราเนี่ยวันเกิดตัวเรานะครับจะออกสลาก นะครับถ้าซื้อหวยก็ให้ซื้อในในโซนนี้นะเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขเกี่ยวกับตัวเราวันที่เกิดพศเกิดเวลาเกิดอะไรลักษณะเลขแม่อะไรเงี้ย นะครับนี่คือดวงชะตา ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะมีความมุ่งมั่นปรารถนามีความทะเยอทะยานมีเป้าหมายบางอย่างนะครับเข้ามาสู่ตัวท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนกิจกรรมทางการเรียนในเรือนนี้นะครับสมองโลดแล่นนะครับแต่จะมีเรื่องเครียดบ้างนะในดวงชะตาภาพรวมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลมีเรื่องเก่าๆให้คุณคิดถึง มีเรื่องบางอย่างนะครับให้คุณต้องไปทบทวนเป็นลักษณะนั้น ดาวบอกว่าจะได้เงินเก่าๆหรือได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าซื้อก่อนซื้อหวยหรือก่อนเสี่ยงโชคนะครับให้ทำบุญก่อนหรือต้องเอาเงินไปทำบุญก็ได้นะครับนะก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะหนุนเงินเป็นอย่างดีในด้านของ อ่าความ ความเป็นไปในด้านของงานนะครับท่านใดที่มีรายได้พิเศษมีช่องทางพิเศษหรือกำลังจะบุกเบิกช่องทางพิเศษนะครับต้องจับต้องลุยต้องก่อต้องสร้างนะจะมีความสำเร็จแน่นอน นะครับดาวพฤหัสบดีก็เล็งไปที่เรือนการงานดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ก็เล็งไปที่เรือนการงานนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ ทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีความสำเร็จราบเรียบไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ในดวงชะตาเนี่ย ดาวในเรื่องของความรักนะครับนะในดวงบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้มีคนมีขั้นมีตำแหน่งนะมีหน้าที่การงานที่ดี นะครับหรือว่ามีคนแปลกๆนะครับ นะมีคนในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเข้ามาชอบคุณหรือเข้ามาติดต่อมาทางโซเชียลหรือเจอคนใครบางคนทางโซเชียลก็ได้นะครับนะหรือมีโอกาสพบรักมีความรักเข้ามาก็แล้วกันนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่เดือนเดือนโดดเด่นในเรื่องราวแห่งความรัก นะครับนะดาวบอกว่าท่านใดที่มีคู่คู่ คุณนั้นนะครับ จะแข็งข้อแรงใส่ นะครับมีอะไรให้ยอม ไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาเขาจะแข็งข้อไม่ยอมคุณ นะครับหรือคู่คุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะครับหรือคู่ของคุณจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษก็ได้ในช่วงเดือนนี้ ในดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับหญิงนางใดที่โสดอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปไหนมาไหนสองต่อสองกับผู้ชายระวังการถูกปลุกปล้ำผู้ชายก็จะมีเสน่ห์นิยมนะครับมากขึ้นผู้หญิงก็จะมีเสน่ห์นิยม มากขึ้นเช่นกันนะครับชาวลัคนาราศีตุลเป็นเดือนแห่งมีเสน่ห์ดึงดูดนะครับดึงดูดใจ นะครับนะในดวงชะตาจะมีลาภจากบุตรบริวารมีบุตรบริวารบางคนนำความพึงพอใจความสำเร็จบางอย่างมาให้นะครับในช่วงกลางๆเดือนถ้าจะเสี่ยงหวยก็ เสี่ยงเป็นเลขของบุตรบริวารให้บุตรจับให้นะเสี่ยงเป็นเลขอายุลูกพศเกิดลูกหลานหรือบุตรบริวารที่ใกล้ชิดใกล้ตัว นะคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่หรือมีเรื่องให้คุณต้องผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆในช่วงปลายเดือนหรือว่าทำงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีกำลังแห่งจิตใจกำลังแห่งปัญญากำลังแห่งกายนะครับจะมากขึ้นดาวคู่สมพลนั้นร่วมดวงชะตา จะมีการเดินทางไกลนะครับนะแล้วก็จะมีการใจร้อนใจเร็วมากขึ้นทำอะไรรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับโดยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่ร่วมตัว นะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลผมต้องบอกว่ายังเป็นเดือนที่ดีเดือนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับนะวันนี้ นะครับในส่วนของเดือนนี้เนี่ย จะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ นะหรือรถเสียรถพังหรือมีอุปกรณ์ในรถอุปกรณ์ในบ้านในชำรุดสูญหายหรือต้องซ่อม อะไรลักษณะนั้นหรือว่ามันพังมันแตกนะครับ นะก็ในดวงชะตาเป็นไปลักษณะนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ